ล่าสุดสาวเนยโชติกาเล่าปูมหลังครอบครัวชีวิตเนี่ยเคยยากลำบากครั้งหนึ่งก่อนจะดังบ้านโดนยึด เห็นบอกว่าสาเหตุที่เนยเป็นคนขี้หึงก็คือเพราะอดีตเนี่ยเคยเจอชายในฉบับที่ไม่โอเค จากนั้นมาเลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็คือเป็นคนหึงมากทำให้เราตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งก็คือการติดตามที่ไม่มีใครรู้มาก่อนแม้กระทั่งตัวสามีเอง ดังนั้นของสาวเนยเองเธอยอมรับนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความลับที่ไม่มีใครรู้นะตนเป็นคนขี้หึงมากพร้อมเปิดใจทั้งน้ำตาถึงสถานะครอบครัวที่เริ่มต้นจากความลำบากก่อนจะประสบความสำเร็จผ่านทางรายการ Club Friday Show ค่ะเจ้าตัวก็เล่าย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของครอบครัวนะคะที่ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยโดนยึดบ้านแม่ต้องออกไปกรีดยางตอนกลางคืนทำให้เจ้าตัวก็คือเริ่มมีจุดเปลี่ยนแปลงในการเข้าสู่วงการบันเทิงหากย้อนกลับไปเริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยคือมีวิกฤตที่ใหญ่มากเกิดขึ้นในชีวิตยอมรับว่าตอนนั้นคือเรียนจบแล้วกลับบ้านไม่ได้เลยเพราะบ้านโดนยึดเราตัดสินใจมาหาพี่เอก็คือไม่เข้าบ้านเลยนะเพราะว่าแม่บอกว่าอย่ามาเลยลูกแม่กำลังเช่าบ้านอยู่ แล้วแม่ก็คือต้องออกไปกรีดยางตอนดึกๆตีหนึ่งตีสองคือแม่ลำบากต้องออกไปกรีดยางตอนดึกๆขนาดนั้นคือเราไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนเราจะไปสู้ที่แบบพี่เอโอกาสมันน่าจะดีกว่าตรงนี้นะเห็นบอกว่าสาเหตุที่สาวเนยเป็นคนขี้หึงเพราะว่าอดีตเนี่ยเคยเจอคนที่แบบเจ้าชู้มากก็คือก่อนที่จะคบสามีเนยเองบอกว่าจะมีคุยกับคนนึงเขาน่ารักทุกอย่างเลยนะแต่เขาโทรจิกเราแบบหนักมากเนยก็เลยคิดว่าเขาคงรักฉันประหนึ่งที่เราเนี่ยคงเป็นลมหายใจของเขาแต่มันก็เป็นความบังเอิญที่มีบุญได้รู้เองเนยก็นอนอยู่บ้านดีๆแล้วก็มีเบอร์เขาเนี่ยโทรเข้ามาแต่เหมือนว่ามือลั่นเราก็ได้ยินเสียงเขาเนี่ยกระหนุ่งกระหนิงคุยกันจากนั้นมาเลยทำให้เรากลายเป็นคนขี้หึงทำให้เราตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งคือการติดตามที่ไม่มีใครรู้เลยแม้กระทั่งตัวของสามีเอง ทางด้านของคุณชอตเองก็บอกมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ด้วยความที่มาออกรายการพี่ชอตด้วยมันเหมือนเนยไม่มีเรื่องเล่าเราก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราต้องบอกเรื่องนี้กับทุกคนเป็นเรื่องที่เนยเนี่ยเก็บอยู่คนเดียวมานานมากนะเพื่อนก็ไม่เคยรู้เลยเนยเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชันไว้แต่ต้องบอกเช่นนี้ค่ะด้วยความมีอดีตต่างๆเขาก็ให้เกียรติกันก็คือไม่เช็คโทรศัพท์กันเราก็ไม่เช็คก็เลยติดตั้งแล้วมีไหมที่สามีออกนอกเส้นทางมีออกค่ะใจของเราเนี่ยแทบจะหลุดออกจากหัวใจตรงนี้เลยค่ะคือเนยดู Club Friday Show มาเยอะเนยก็กลับไปทำการบ้านคุยกับสามีถามเขาว่าเราทะเลาะกันล่าสุดเมื่อไหร่เรื่องอะไรซึ่งมันไม่มีอะไรเลยโหดสุดที่เขาพูดกับเราที่เรารู้สึกเสียใจก็คืออยู่ๆเขาก็บอกว่าอืมเนยก็รู้สึกว่าอะไรปกติป๊าไม่เคยพูดอะไรแบบนี้กับเนยทำไมป๊าเปลี่ยนไปซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เจ้าตัวนั้นเปิดเผยค่ะ